สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาปลูกบอน Colocasia Pharaoh's Mask นะคะ แต่ว่าปลูกจากข้อไหลนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือข้อไหลของบอนฟาโรห์นะทุกคน แต่ว่าบางคนถ้าซื้อไปเนี่ยอาจจะมีแค่ข้อนะคะ ยังไม่มีใบออกมาแบบนี้นะ ก็ใช้วิธีการชำเหมือนกันนะคะ นี่เลย อันนี้คือเป็นข้อที่พร้อมต้นแตกใบออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีรากเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเรายังจะต้องมาชำเพิ่มนะคะ เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้แล้วค่อยเอาลงดินนะคะ นี่เลย ซึ่ง อันนี้ที่เราได้มานะคะเขาก็ทางร้านเขาจะ ชำมาในสเปกนัมมอสนะคะ แบบนี้เลยนี่เลย แต่ด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะดูรากนิดนึงเนาะก็คือตอนมาถึงเนี่ยเราแหวกๆดูแล้วแล้วเห็นมันมีรากบางเส้นนะคะ ที่แบบว่าช้ำๆเน่าๆไปเนาะเราก็เลยอยากจะเช็ครากแล้วค่อยชำใหม่นะคะ อันนี้เราอะเช็ครากออกหมดแล้วนะคะ นี่เลยเห็นว่ามันก็น่าจะเป็นวิธีที่น่าสนใจและหลายๆคนเนี่ยก็คงจะหาวิธีปลูกนะคะบอนฟาโรห์แบบชำข้อไหลเนี่ยก็คงจะหาปลูกกันอยู่เพราะว่าก็มีคนซื้อไปเพาะกันเยอะนะคะ แบบข้อไหลนะเพราะว่ามีราคาที่ยังสามารถจับต้องได้นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเป็นต้นแม่พันธุ์หรือว่าต้นที่มีใบ2ใบ3ใบแล้วเนี่ยราคาสูงมากๆเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็เลยซื้อข้อไหลไปเพาะชำกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็เช็ครากแล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยที่ได้แต่ข้อไปยังไม่มีใบเนี่ยคือข้อตัดสดนะคะ ก็จะยังไม่มีรากก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากเนาะทีนี้มาเริ่มทำวิธีเพาะชำกันเลยค่ะ โดยวัสดุชำนะคะ ที่ทางร้านเขาให้เรามาเนี่ยก็คือก้นกระถางนะคะเขาจะรองด้วยหินภูเขาไฟขนาดใหญ่นะคะ เบอร์ SSS เนาะเราก็ใช้วัสดุของเขาตามนี้เลย แล้วก็จะเป็นสเปกน้ำมอสนะคะ สเปกน้ำมอสนี้เราเอามาแช่น้ำล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็น้ำยากันเชื้อราเนาะ แล้วเราก็จะเพิ่มนี่นะคะกาบมะพร้าวสับเข้าไปเล็กน้อยค่ะกาบมะพร้าวสับขอเป็นชิ้นเล็กนะคะ นี่เลย แล้วเราก็จะ มาชำกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่คือฟาโรห์ไซส์จิ๋วนะคะ จิ๋วมากๆเลย มี1ใบนะคะ ส่วนใบนี้เนี่ยเป็นใบแรกเลยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเขา หักนะคะ แล้วก็เริ่มเหลืองๆแล้วเราจะตัดออกเลยนะคะ ตระกูลบอนไม่ต้องไปเสียดายนะทุกคน ถ้าใบที่เขาส่งมาแล้วรู้สึกว่าใบเหลืองใบเหี่ยวใบเฉานะคะ สามารถตัดทิ้งได้เลย เพราะว่าใบใหม่เขาก็ออกไวอยู่แล้วนะคะ นี้เราก็ตัดไปนะคะ ให้เหลือแค่1ใบแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำวัสดุ ที่จะชำของเรานะคะ เป็นสเปกน้ำมอสเนาะแล้วเราก็เพิ่มในส่วนของขุยมะพร้าวเข้าไปนะคะ บีบให้หมาดนะคะ แล้วก็วางลงไปในกระถาง หรือถ้าใครไม่มีสเปกน้ำมอสนะคะ ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าว ไม่ใช่ขุยมะพร้าวอะไรนะ กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับขนาดเล็กนะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์ก็ได้นะ เนี่ยเพอร์ไลท์สีขาวๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งทางร้านเขาก็มีผสมมาเล็กน้อยเนาะ แล้วก็วางไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำบอนของเราเนี่ยวางลงไปเลยนะคะ วางลงไปแบบนี้ ใช้วัสดุ กลบเล็กน้อยก็ได้นะคะ ต้นเล็กนะคะ ก็เลยทำเบามือนิดนึง ให้ต้นเขาตั้งๆนะคะ ซึ่งข้อไหลตัดสดนะคะ ที่ยังไม่มีต้นขึ้นก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ ใช้วิธีเดียวกันนี้เลย เพราะว่าเราต้องมาชำเขาก่อนให้เขาแข็งแรงก่อน ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องกดแน่นนะคะ เพราะว่าอันนี้เขามีรากแล้วกลัวรากเขาเน่าเนาะ ส่วนที่เหลือนี่จะ ใส่โปะไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องการความชื้นอยู่แล้ว แบบนี้ ในระหว่างที่ชำนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ยังไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ ความสามารถในการดูดซึมเขายังมีไม่เยอะนะคะ เขาให้มาเราก็ใช้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนน้ำที่ใช้รดนะคะ ก็คือน้ำที่แช่นี่แหละค่ะ เพราะว่า เป็นน้ำที่มีน้ำยาเร่งรากแล้วก็ฆ่าเชื้อราอยู่แล้วนะคะ ก็ ลดแค่พอให้ชุ่มนะคะ แบบนี้ เพราะว่าเราจะใช้น้ำเนี่ยนะคะ หล่อ ถ้วยแบบนี้ไว้อยู่แล้วค่ะ ใส่น้ำหล่อไว้เลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย น้ำอาจจะดูแบบว่าสีแบบไม่ได้ใสสะอาดอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำที่ มียาอยู่นะคะ เราก็เลยใส่ไว้นะคะ อนาคตถ้ามันแห้งไปหรือมันพร่องไปเราก็สามารถเปลี่ยนน้ำใหม่ได้ค่ะ และนี่ก็คือวิธีง่ายๆนะคะในการชำข้อไหลนะคะบอนฟาโรห์หรือว่าหน้ากากฟาโรห์นั่นเองนะคะก็ไปลองทำกันดูได้นะคะสำหรับใครที่ซื้อข้อไหลมาเนาะใช้วิธีการเดียวกันนี้เลยนะคะหลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปวางในที่ร่มนะคะที่ร่มหรือว่าแสงแดดรำไรแสงแดดอ่อนๆนะคะหรือถ้าบางคนมีสแลนคลุมอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถวางอาจจะวางใต้ต้นไม้นะคะใต้ต้นแม่หรือว่าอะไรก็ได้นะคะหรือต้นไม้อื่นๆที่เราปลูกไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะและหลังจากนี้นะคะเราก็จะรอดูสักประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนนะคะว่าเขาจะเติบโตไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีลำต้นที่ใหญ่มากพอที่จะนำลงกระถางได้หรือยังค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับราคาของ Pharaoh's Mask ในตอนนี้นะคะหรือว่า Colocasia นะคะหน้ากากฟาโรห์เนี่ยราคาแค่ข้อไหลธรรมดานะคะข้อไหลตัดสดเลยเนี่ยข้อสักประมาณเนี่ย1นิ้วประมาณนี้นะคะก็มีราคาอยู่ที่ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะส่วนถ้าเป็นไซส์ที่แบบว่าไซส์สักประมาณขนาดนี้นะคะเกือบประมาณครึ่งฟุตละกันครึ่งฟุตนะคะก็มี2ใบนะคะหรือว่า1ใบ2ใบก็อยู่ที่ราคา 10,000 ขึ้นไปเลยค่ะ10,000 up ขึ้นไปนะคะอาจจะ 12,000 13,000 15,000 ขึ้นไปเลยส่วนไซส์ตั้งแม่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ 20,000 30,000 40,000 50,000 บางต้นนะคะปิดกันไปที่แสนก็มีค่ะสาเหตุที่บอนฟาโรห์นะคะได้รับความนิยมแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นบอนนอกค่ะแล้วมีการนำเข้ามาเล่นบอนฟาโรห์กันเนี่ยเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะเลยทำให้เขาเนี่ยยังได้รับความสนใจอยู่บวกกับเอกลักษณ์ที่ใบของเขานะคะก็คือจะมีกระดูกเส้นที่เป็นสีดำชัดเจนเลยเนี่ยส่งผลให้นะคะใบของเขามีความโดดเด่นมากๆเลยคล้ายๆกับหน้ากากของฟาโรห์นั่นเองค่ะก็เลยทำให้บอนชนิดนี้ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องค่ะใครที่กำลังเพาะไหลของฟาโรห์อยู่ตอนนี้นะคะเหมือนที่เราเพาะอยู่นะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะขอให้งอกออกมาเป็นต้นแล้วก็เจริญงอกงามไวค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะและยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของบอนฟาโรห์ให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ